สวัสดีครับ เห็นดาวสามแฉกข้างหลังผมไหมฮะ ถ้าพูดถึงอย่างนี้เนี่ย คนที่ใช้ Mercedes-Benz ในประเทศไทย จะรู้จักว่ามันคือ Mercedes-Benz นั่นเองครับ วันนี้เข้ามาถึงในงาน Motor Expo ครั้งที่ 38 เราเห็นบรรยากาศของการจัดบูธด้วยดวงดาวและดาวสามแฉกอย่างนี้ และที่สำคัญผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเรื่องของการที่ทำไมประเทศไทยจึงอยู่ในเป้าหมายจะใช้เป็นฐานการผลิตของรถยนต์ไฟฟ้าระดับหรูหรา 100% เหลือเชื่อจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตามผมมาในงานนี้ แล้วก็เราเดินเข้ามาภายในบูธของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ก็จะพบกับ รถยนต์หรูหรามากมาย มีหลายรุ่นวางอยู่หลายที่ แต่ถ้ามาแล้วไม่เจอและอยากจะดูรุ่นไหน เรามีผู้ช่วยดิจิทัลคนนี้เองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องทรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องทรายมีหน้าที่อะไรในบูธของ Mercedes-Benz
ใช่ค่ะทรายมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับรถ Mercedes-Benz ทุกๆรุ่นเลยค่ะ
โอ้
อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาถึงแล้ว อยากจะทราบรุ่นไหน ไม่แน่ใจว่ารถที่จอดอยู่เนี่ยที่ลูกค้าจะต้องการหาเนี่ยอยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
ก็สามารถดูจากในนี้ในแท็บเล็ตได้เลยนะคะ อย่างเช่นถ้าตามหา
โอ้
EQS
อ่าฮะ
นี่ค่ะ กดขึ้นมาก็จะทราบเลยว่า EQS อยู่ตรงไหนแล้วนอกจากนี้นะคะทรายยังสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ อ่า อ่าฮะ
Product ต่างๆ เป็นข้อมูลทุกรุ่นเลยค่ะของรถได้ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เหรอ จริงเหรอครับ S Class E Class C Class
ใช่ค่ะ
SUV รวมถึงเจ้า
ใช่ค่ะ
EQS ที่เราจะเจอ
ใช่ค่ะรวมถึงพาไปชมได้ทุกๆรุ่นเลย
โอ้
เพราะว่าจะทราบอยู่แล้วว่าตำแหน่งของรถแต่ละรุ่นเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ่าฮะ
ก็คือจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น
อ่า ครับ
นอกจากนี้ถ้าลูกค้าเกิดอยากถามราคา
อ่า
เราก็มีราคา price list ให้ด้วยค่ะรวมไปถึงถ้าอยากจะได้โบรชัวร์กลับบ้าน
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้ก็คือสามารถส่งผ่านออนไลน์ได้ด้วยค่ะ
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ผ่าน AirDrop หรือว่าส่งอีเมลผ่านก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ เรียกว่านี่หน้าที่นี้คือหน้าที่อะไรดิจิตอลอะไรฮะ
Digital Guide ค่ะ
Digital Guide นี่เป็นครั้งแรกที่เอามาใช้ในงาน
ใช่ค่ะ
Motor Expo
ค่ะ
กับบูธ Mercedes-Benz Thailand รถยนต์ที่ผมอยากรู้จัก และอยากให้ทุกท่านรู้จักคืออะไรทราบไหมฮะ EQS
ใช่
และเป็นคันเดียวที่นำมาโชว์ในงานปีนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และได้ข่าวว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%
เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ค่ะ
และที่สำคัญก็คือจะประกอบในประเทศไทยซะด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ประกอบในประเทศไทยค่ะ
ได้เวลาไปดูไหม
เชิญเลยค่ะ
ตามผมมานะฮะ เดี๋ยวน้องทรายจะเดินคู่กับผมไปดูกันนะครับ
ได้
และท่านผู้ชมครับ นี่คือเจ้าหน้าตาของ EQS ที่นำมาเปิดตัวในงานปีนี้
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์แบบเลย
สมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นจากดิจิทัลของคุณทรายมีอะไรบ้างสำหรับ EQS
ค่ะก็กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบใหม่ค่ะ จะเป็น Star Grille นะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นตาของเบนซ์เป็นแบบ 3D
และที่สำคัญคือมันเป็นพื้นสัมผัสหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกระจังแบบเดิมที่แบบมีรอยทะลุเข้าไป
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น 3D ทั้งหมด
ครับ
ล้อนะคะขนาด
ครับ
21 นิ้ว ไฟแบบใหม่ค่ะ เป็นไฟ Digital Light ค่ะ
ครับฮะ
ซึ่งเป็นไฟที่ให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่
อ่าฮะ
รวมไปถึงผู้ใช้ร่วมทางกับเรา
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือสามารถโชว์เป็นแอนิเมชันได้เลยว่า
อ่า อ่าฮะ
ตรงเนี้ยค่ะมีคนที่กำลังจะข้ามถนน
ฮะ ครับ
หรือว่ามีทางก่อสร้างแล้วจะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็จะทราบก่อนล่วงหน้าว่า
อ่า อืม
ตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่าแบบเนี้ยค่ะ
อืมอะไรที่น่าสนใจอีกใน EQS
ในรถคันนี้นะคะ ชาร์จเต็มแล้วสามารถวิ่งได้ 770 กิโลค่ะ
พูดเล่น โอ้โห นี่ยิ่งกว่าไปเชียงใหม่นะ
จริงค่ะ 770 กิโลค่ะ
อืมฮะ
แล้วก็แรงม้านะคะทั้งหมด
อือฮึ
333 แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ 568 นิวตันเมตรค่ะ
อื้อฮือจะบิดไปถึงไหนเนี่ย <laughs> อา
ใช่ค่ะ <giggles> อัตราเร่งนะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะคะ
ครับ ทำได้เท่าไร
ประมาณ 6.2 วิค่ะ
เหลือเชื่อไหมครับกดทีเดียวถึง100กิโลเมตรแค่ 6.2 วินาที
ใช่ค่ะ
แต่ความน่าสนใจเวลาเราพูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ว่าชาร์จนานแค่ไหนชาร์จเท่าไรวิ่งได้เท่าไร
ค่ะ ค่ะสำหรับการชาร์จนะคะถ้าเกิดว่าเราติดเป็น
อืม
wall box ใช่ไหมคะ
ครับ
คือตัวเนี้ยค่ะ capacity ของแบตเตอรี่ค่ะ ประมาณ 107.8 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ
อะฮะ
15 ชั่วโมง ถ้าเป็น 22 กิโลวัตต์นะคะ จะใช้เวลาชาร์จแค่ 5 ชั่วโมงค่ะ
อา
แต่ถ้าเป็นแบบ fast charge หรือว่าเป็น DC ชาร์จนะคะ 0ถึง
อา
80%นะคะ 31 นาทีเท่านั้นค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น Fast Charge คือชาร์จไปเพียงแค่ 80% ของความจุแบตเตอรี่เพียงแค่
ใช่ค่ะ
31 นาที
ใช่ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนิดๆจิบกาแฟแป๊บเดียวไฟฟ้าก็เต็มแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ได้ยินมาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงจุดนี้ก็คือว่าจะเป็นการผลิตประกอบในประเทศไทย
ใช่ค่ะ ผลิตประกอบในประเทศ
โดยสมบูรณ์แบบ 100% เกิดขึ้นของ Mercedes-Benz ประเทศไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเริ่มต้นในปีหน้า
ประมาณปีหน้าค่ะ
ประมาณปีหน้านะครับ
เริ่มต้นประมาณปีหน้า
ก็แสดงว่าประเทศไทยมีความสำคัญมากๆนะครับแบรนด์อย่างเช่น Mercedes-Benz ของเยอรมันเนี่ยถึงได้ตัดสินใจประกอบรถรุ่นนี้ ถ้าเป็นภาษา motoring เรียกว่าขึ้นลายการผลิต
ใช่ค่ะ 1 ใน 7 ประเทศของโลกที่ได้ทำการผลิต
โอ้โห
รถยนต์ค่ะ
ครับเรามาดูด้านข้างกันนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตามผมมานะครับ สิ่งที่เราเห็นในตัวที่เรียกกันว่า EQS
ค่ะ
รหัส S ข้างหลังคงจะบอกได้ว่ามันเป็นแพลตฟอร์ม
ค่ะ แพลตฟอร์มของ S-Class
ของอะไร S-Class
ใช่ค่ะ
แพลตฟอร์มของ S-Class สำหรับหลายคนที่ใช้รถ Mercedes-Benz S-Class จะรู้ว่ามันเป็นรถรุ่นใหญ่สุด
ใช่ค่ะ เป็นรถขนาดใหญ่
แสดงว่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรถไฟฟ้า 100% แบบ
ค่ะ
S-Class
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดแบบภาษาเข้าใจง่ายๆ
ค่ะ ตรงตัวด้ามจับอะค่ะ
ครับ
จะเป็น Seamless Door Handle ค่ะใช่ค่ะ
หมายความว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องจับก้านประตูในการเปิดเลยนะฮะ
ค่ะ
มันทำงาน automatic
ใช่ค่ะ
สมมตินะ ผมมีกุญแจอยู่ แล้วผมก็เดินมาที่นี่ เราลองปิดประตูดูไหมฮะ เมื่อปิดประตูไปเนี่ย ไอ้เจ้าตัว seamless ตัวเนี้ยจะต้องลงไปปิด
ใช่ค่ะ
หน้า ได้ระดับพอดี
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าผมมีกุญแจอยู่ติ้งต่าง ผมเดินเข้ามาใกล้ในระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะ คันจับของตัวนี้จะเลื่อนออกมาโดยอัตโนมัติวิเศษอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นประตูแบบดูดด้วยนะคะ
ใครที่เคยใช้ S-Class ถอยกลับไปหลายรุ่นจะรู้นะครับว่าประตูดูดคืออะไรนะฮะ คือไม่จำเป็นต้องปิดตึงเข้าไปทั้งหมดเลย เพียงปิดเบาๆ
ค่ะ
และประตูจะเคลื่อนปิดโดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
ถูกนำมาใช้กันในแพลตฟอร์มรุ่นนี้คือ EQS ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเห็นตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่บอกราคานะฮะเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ผมจะบอกด้วยนะครับว่าเขาจะขายเมื่อไหร่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่สิ่งที่รู้ต่อไปเนี่ยมองจากสายตาเข้าไปตรงนี้เหลือเชื่อกับแดชบอร์ดที่มีขนาดความกว้างของจอที่ใหญ่มาก ผมว่าคนที่สายตายาวอย่างผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แว่นเลยสำหรับการเข้าไปดูรุ่นนี้
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เราเข้าไปดูหน่อยไหมฮะ
เชิญเลยค่ะ
และจะให้ดูนะครับว่าช่องของแอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่เป็นระบบคลาสสิกเหมือนกับใบพัดของเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นใช่ค่ะเป็นระบบ
บิน
turbine ค่ะ
เทอร์ไบน์
ใช่ค่ะเป็นระบบ turbine design ก็คือจะเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินนั่นเองค่ะ
ข้างบนที่เป็นคอนโซลตรงนี้ก็มีการเดินเส้นเย็บตะเข็บ
ใช่ค่ะเป็นการเย็บตะเข็บแดงค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วออกแบบให้มันเป็นดีไซน์แบบ AMG Line ค่ะ
AMG Live
ใช่ค่ะให้ความสปอร์ตแต่ว่ายังมีความหรูหรา
เจ้ารุ่นของรถไฟฟ้า 100% EQS เนี่ยก็คงจะมีออปชันที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ
ยังไม่พอให้ดูต่อเลยนะครับนี่ก็คือคอนโซลในการเปิดมันหรูหรามากครับใส่แก้วได้ถึง2ใบและที่สำคัญตรงเท้าแขนเป็นลักษณะบานพับเปิด2บาน
ใช่ค่ะ
ลึกทีเดียวครับสามารถเก็บพวกสิ่งสัมภาระอะไรเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเนี่ยได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
น่าใช้ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> อ่ะ
<chuckles>
สังเกตอีกอย่างหนึ่งไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้น่าประทับใจมาก ไม่มีขอบกระจกเลย ไม่มีขอบตรงนี้เลยทั้งหมดมีความเป็นสปอร์ตสูงมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปุ่มตำแหน่งของการปรับต่างๆผมเชื่อว่าคนที่ใช้เบนซ์จะคุ้นมืออยู่แล้วแล้วก็เบาะนี่สุดสปอร์ตมากนี่คือเป็นเบาะที่ออกแบบพิเศษ สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความกระชับของลำตัวการออกแบบโค้งมนเว้าขึ้นไปถึงส่วนศีรษะน่าใช้มากๆเราไปดูด้านหลังกันนิดนึง
เดี๋ยวนะ
ครับปกติแล้วคนที่ซื้อรถกันรุ่นขนาดนี้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็คงจะต้องการความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ได้เลยค่ะ
legroom หรือลักษณะของหัวเข่าจะชนกับเบาะที่นั่งด้านหน้าหรือไม่หรือแม้แต่ลักษณะของความสูงของห้องโดยสารด้านในเพดานนะครับเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีเหลือเฟือหรือไม่ใน EQS รถยนต์ไฟฟ้า 100% ของ Mercedes-Benz กันนะครับ เหลือครับสำหรับ legroom หรือว่า
ใช่ค่ะนี่ขนาดปรับเบาะออกมา
ตัวนี้ ที่ถอยมาสุดแล้วนะ
ใช่ค่ะถอยมา
เมื่อสักครู่ถ้าถอยกลับไปดูภาพนี่ฮะผมถอยมาสุดแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่ยังมีตรงนี้ ไม่ต่ำกว่าครึ่งฟุต
ค่ะ
ที่ผมสบายมาก สบายได้เลยนะฮะ แล้วก็ลักษณะของศีรษะ ก็ยังพอมี ช่องว่างเหลือพอ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกว่ามันคืออึดอัดอะไรด้านหลังการออกแบบต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วการออกแบบทั้งข้างหน้าข้างหลังจะเป็น micro cut
อ๋อนี่คือตะเข็บแดงแต่นี่เป็นตะเข็บออกสีเทา
ค่ะใช่ค่ะ
แยกระหว่างหน้ากับหลัง
ค่ะ
ลำโพงที่ติดมากับรถรุ่นนี้
ตัวลำโพงนี้จะเป็นลำโพง Burmester นะคะใช่ค่ะเป็นระบบความบันเทิงสูงสุดของ Mercedes-Benz เลยค่ะแล้วที่สำคัญแอร์ก็คือสามารถแยกส่วนได้
แยกส่วนได้
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
ชอบมากเลยนะฮะ เหลือเชื่อไหมครับว่าส่วนของการเก็บสัมภาระของกระโปรงหลัง มันลึกแล้วก็กว้าง แล้วก็ยาว
ใช่ค่ะ
นี่จุได้มากเลยนะครับ
จุได้มากค่ะคือแบตเตอรี่เนี่ยค่ะเราจะเก็บทางด้านล่างทั้งหมดเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยก็จะมีพื้นที่เหลือหรือว่าเวลาเดินทางไปไหนไกลๆ
อ่าฮะ
สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยค่ะ
สำหรับคนที่ชอบตีกอล์ฟอย่างน้อย3ถุงกอล์ฟสบายๆนะฮะถ้าหากว่าคุณใส่แนวยาวเข้าไปเราลองปิดลงมาดูซิ
ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมจะรู้ว่ารถคันนี้เป็นรุ่นที่มีชุดแต่งออกมาพิเศษท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าเส้นสายการออกแบบของไฟท้ายที่เป็นสีแดงนี่นะครับ สวยคมและถ้าใช้สายตาวัดแล้วเราก็ความโค้งมนยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
มาดูตรงนี้น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม เราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าในส่วนที่นั่งของคนขับเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เราเปิดเข้าไปดูกันเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ก่อนที่ผมจะก้าวเข้าไปเรามาดูกันนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นเจ้าจอแดชบอร์ดที่มีความยาวตั้งแต่บานนู้นจนถึงนี้ยาวที่สุดเท่าที่มีแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าหน้าจอของฝั่งคนขับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ค่ะใช่เลยค่ะ
ครับ ปกติไม่ค่อยเห็นการออกแบบลักษณะของพวงมาลัยที่เป็น2ชั้นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะอันนี้คือเราออกแบบมาเพื่อให้สามารถจับได้ง่ายขึ้นค่ะ
นะฮะ โอ้ครับเพราะฉะนั้นดูจากการจับแล้วก็ฟังก์ชันที่อยู่บนคำสั่งบนพวกนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการแยกคำสั่งอย่างชัดเจนแล้วก็มันอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนกันนะฮะว่าแถวบนคืออะไรแถวล่างคืออะไร
ค่ะ
ถ้าขับไปแล้วคุ้นมากขึ้น
ใช่ค่ะ
รวมถึงก้านไฟเลี้ยวซ้ายขวา
ค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นการออกแบบแบบเจาะตรงกลางเข้าไปด้วยซึ่งมีช่องตรงกลาง คลาสสิกดูสปอร์ตมาก ถ้าเราอยากจะรู้รายละเอียดลึกของเจ้า EQS ตัวนี้คุณกายนี่แหละครับเรากำลังแสดงหน้าจอให้ครบเต็มทั้ง3
ครับ
จะบอกว่า3จอไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นจอเดียวยาวมากขนาดนี้
ครับเราออกแบบภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่า
อืม
Zero Layer Concept หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยจะไร้รอยต่อเลย
อืม อ่า
นะครับ แล้วหน้าจอมีความยาวทั้งหมด 56 นิ้วนะครับ โดยที่หน้าจอด้านเนี้ย
อ่า
12.3 17.7 และ
ครับ
12.3 แบบ OLED ครับ
เป็นจอ OLED
ครับ
คล้ายๆกับจอทีวีเทคโนโลยีสมัยปัจจุบัน
ครับ
นั่นเองนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ทางฝั่งของคนขับ
ครับ
นี่คือการแสดงจอของฝั่งคนขับ
ครับ ถูกต้องครับ
ที่เต็มรูปแบบเลยจะเป็นอย่างนี้เลยโอ้โห
เต็มรูปแบบใช่ครับซึ่งตัวด้านในเนี่ยจะมีซ่อนกล้อง 3 มิติไว้ 2 ตัว
อ่า
ไปเข้าใช้งานแบบ Face ID Scan คือเวลาเราขึ้นขับรถเขาจะรู้เลยว่าเราเป็นใคร ก็จะสแกนใบหน้าเรา
อ่า อ่าฮะ
จากนั้นก็จะปรับเบาะกลับที่เดิม
อ่า
ปรับวิทยุกลับที่เดิม ไฟห้องโดยสารต่างๆ
อืม
โหมดที่ชอบ
อ่าฮะ
ความแรงของอุณหภูมิต่างๆ ปรับให้อัตโนมัติเลยครับ
สำหรับผม
สำหรับคนคนเดียวครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้ากลายเป็นคุณกายมานั่งแทนผมมันก็จะเป็น
เขาเจอหน้าผมเป็นแบบของผม
ระบบของคุณกาย
ถูกต้องครับ
หรือเชื่อไหมฮะ
เป็นระบบ Face ID Scan หรือถ้าเกิดสมมติว่า
อืม
ยังใส่หน้ากากกันอยู่
ใส่หน้ากากนี่ทำไง
ใส่หน้ากากกันอยู่เราก็จะมี Fingerprint Scan ระบบสแกนลายนิ้วมือด้วย
โอ้
ครับ
เพราะว่าด้วยการมีหน้ากากมันคงไม่อ่าน
ครับ
ทีนี้พอไม่อ่านใช้นิ้วแตะสัมผัสอ่านลายนิ้วมือแตะระบบก็จะปรับมาเป็นตัวผม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือยิ่งกว่า Intelligence ของรถในยุคปัจจุบันเลยนะ
ครับ
ดูสบายตาสะดวกแล้วก็สว่าง
ครับผม
นะครับสำหรับหน้าจอของฝั่งคนขับ
ใช่ครับ
ฮะความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ทำได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
ครับนี่คือรถไฟฟ้า 100% ที่ขับได้มีความเร็วสูงของ Mercedes-Benz ในขณะนี้นะครับส่วนหน้าจอตรงนี้ผมประทับใจมากคือว่ามันไม่เคยเห็นหน้าจอ
ใช่ครับ
Navigator ที่มันใหญ่ขนาดนี้เลย
ครับแล้วก็ถือได้ว่าเราเอาโลกของคอมพิวเตอร์เข้ามาอย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็น CPU 8 core นะครับ
อา
RAM 24 กิกแล้วก็
โอ้โฮ
Hard Disk เป็นแบบ SSD ด้วยนะเพื่อที่จะให้มีการประมวลผลที่เร็วที่สุด แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่อง
อา อา
ซึ่งสามารถดูหนังแบบ Full HD พร้อมกันได้ทั้งสองหน้าจอนะครับรวมถึงตัวเนี้ยเราออกแบบไว้ให้สำหรับ
อืม
ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยช่วยดีไซน์เส้นทาง
อา อา
ช่วยเหลือคนขับได้ด้วยเขาเรียกว่า Co-driver Display นะครับอย่างเช่นเรา
โอ้
set up map เสร็จแล้วจะไปชาร์จแบตอะไรต่างๆคนนี้เขาช่วยเหลือเราได้หมด
โอ้โฮ
เล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้เพื่อลดการใช้โทรศัพท์มือถือขณะใช้ขับรถ
อา ก็มาเล่นนี่แทน
ถูกต้องครับ
โอ้โฮครับแล้วดูหนังนี่แยก2เรื่องได้ไหมครับเรื่องใครเรื่องมันหรือว่าเรื่องเรื่องเดียว
แยกคือถ้าวิ่งเนี่ยตัดแน่นอนในเรื่องความปลอดภัยแต่ถ้าหน้าจอนี้จะให้เล่นต่อก็คือต้องใส่หูฟังบลูทูธไม่งั้นเดี๋ยวมีเสียงคอนเทนต์น่าสนใจเดี๋ยวคนขับหันมาดู
<chuckles> ครับ อืม อา
ก็จะไม่ปลอดภัย
แสดงว่าใช้บลูทูธสำหรับการชมภาพยนตร์แยกส่วนได้
ถูกต้องครับ
เหลือเชื่อครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการรบกวนคนขับ
ถูกต้องครับ
ความปลอดภัยสูงยังมีอยู่
ถูกต้องครับความปลอดภัยสูงถึงแม้กระทั่งเราสามารถตรวจจับได้ว่า
นะครับ อืม อืม
คนขับเนี่ย
อา
พร้อมขับรถหรือเปล่าเช่นอาจจะมีโรคหัวใจโรคหัวใจเขาเรียกหัวใจ
อา อา
ช็อกชั่วขณะหรือเป็น stroke อะไรต่างๆตัวนี้จะมีกล้อง3มิติตรวจจับอยู่หัวใจล้มเหลวชั่วขณะหรือเสียชีวิตไปแล้วก็ตามเนี่ย
อา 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 โอ้โฮ อะฮะ
เมื่อเขาเจอแบบนั้นเขาจะมาช่วยขับแทนเราเรียกว่า emergency stop ทำให้หยุดข้างทางได้แบบปลอดภัย
อือฮึ
โดยที่ลองนึกภาพดูฮะถ้าคนขับเนี่ยหมดสติไปเนี่ย
อา
แน่นอนว่าเดือดร้อนแล้วก็สร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลตัวนี้เนี่ยจะมีการควบคุมและประคองรถเปรียบเสมือนรถขับเอง
ใช่ อืม อืม โอ้โฮ
ค่อยๆชะลอความเร็วแล้วก็ชิดซ้ายแล้วก็โทรแจ้งเรียกรถ
อา
ambulance แล้วก็ระบุพิกัดแล้วก็แจ้งรถสไลด์แบบอัตโนมัติด้วยครับ
อา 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 โอ้โฮท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยเห็นในช่วงหลังๆคือคนขับอาจจะมีสุขภาพไม่เต็ม100%
ครับ
วูบหน้ามืดหรือเกิดอาการ stroke อะไรก็แล้วแต่ระบบการช่วยเหลือ
ครับ
ขับรถจะทำงานทันที
ใช่ครับ
ด้วยระบบกล้อง3มิติที่คุณกายทำบอกผมไปเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะติดอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
ติดอยู่ข้างบนนี้ครับซึ่งตรวจจับทั้งร่างกายเลยครับ
โอ้โฮเหรอ
ครับผม
แสดงว่าพอผมเข้ามานั่งเนี่ยกล้องจะเริ่มทำงานดูเกี่ยวกับสภาพร่างกายของผม
ใช่ครับ
เขาสามารถจะรู้ถึงสุขภาพผมได้เลยเหรอ
คือเขามีการเอาท่านั่งของคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วไม่สามารถขับรถได้ประมาณ14,000กว่าแบบมาใส่โปรแกรมไว้ในรถเพื่อดูว่าเรามีอาการคล้ายๆแบบนั้นหรือเปล่า
โอ้โฮถ้า
การจับพวงมาลัยเป็นยังไงถ้าเขาเรียกเราเราจะรู้สึกตัวไหมถ้าเรียกไม่มีการรู้สึกตัวพวงมาลัยจะเริ่มมีการควบคุมมากขึ้น
อา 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 อ๋อ
มากขึ้นแล้วก็ทำให้เรียกว่ารถอยู่ในช่องเลนไม่ไปเบียดบังหรือไม่ไปเบรกหรือเร่งความเร็วมากเกินคือประคองเรื่อยๆจนจอดข้างทางได้
อา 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 ท่านผู้ชมครับนี่มันยิ่งกว่ารถขับเองโดยอัตโนมัติแล้วนะฮะ
ครับ
มันเหมือน AI ทำงานถูกไหมฮะที่ว่า
ใช่ครับ
ลักษณะท่าทางท่าทีเอามาประมวลผลทั้งหมด
ใช่ครับซึ่งคันนี้มี AI Learning Machine ด้วยครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นติ้งต่างถ้าผมขับไปแล้วผมเริ่มเอียงอย่างเงี้ยมันคงจะต้องเริ่มประมวลแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนขับ
ใช่ครับเขาจะเริ่มดูแล้วครับ
อ๋อ ครับมาออกแบบมาให้รู้สึกการใช้งาน friendly user ครับ
เข้าใจได้อย่างง่ายดายครับแล้วก็
อา อา
สำหรับรถคันนี้เนี่ยเราควบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไว้
อา
เรียกได้ว่าเทคโนโลยีอนาคตเข้ามาได้อย่างครบถ้วนนะครับ
อา ครับ
ภายใต้รถชื่อเต็มของเขาว่า EQS 450 Plus AMG Premium from Mercedes EQ ครับนี่คือสิ่งที่เราจะบอกได้ว่าทั้งเทคโนโลยีไฟฟ้า
อา
การตกแต่งแบบสปอร์ตต่างๆ
อืม อ่าฮะ
หรือเทคโนโลยีจากโลกอนาคตอย่างหน้าจอต่างๆเนี่ยเข้ามาให้อย่างครบถ้วน
อ่าฮะ ทั้งหมดที่คุณกายพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ จะมีโอกาสให้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz EQS 450 Plus AMG ผมสำหรับในปีหน้าเป็นต้นไป
พรีเมียม
มาพร้อมสิ่งที่เราคุยกันอย่างนี้หมดเลย
แน่นอนและมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายแน่นอนครับ
มากกว่านี้อีกนะฮะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับคุณกายครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ นี่คือเป็นยิ่งกว่ารถแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นอัจฉริยะของความเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
ของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณ Mercedes-Benz ประเทศไทยที่ทำให้ผมได้รู้จัก และผมว่าคนที่ติดตามคลิปนี้ก็คงจะรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จนทำให้มีความรู้สึกว่าอยากได้กุญแจตอนนี้เลยอะ
<chuckles> ติดใจใช่ไหมคะ
ติดใจ ติดใจ ติดตา ติดอารมณ์ ติดความรู้สึกด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่สามารถแน่นอนครับ ชื่นชอบใน Mercedes-Benz
ค่ะ
อดใจรออีกไม่นาน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ พอจบงานนี้แล้วเนี่ยก็จะมีการนำรถคันนี้เนี่ยไปจัดแสดงโชว์ในอีก
ค่ะ
2 ที่สำคัญ
ใช่ค่ะนั่นก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็มี
ครับ
The Emporium ด้วยค่ะ
อ๋อครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่นะครับจะพบกันวันที่
ใช่ค่ะ
13 ถึง 19 ธันวาคม
ค่ะ
ส่วนที่ Emporium ที่สุขุมวิทนะฮะจะพบกัน 20 ถึง 26 ธันวาคมนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
Digital Sign นะครับพบกับเธอได้ที่บูธของ
ค่ะ
Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 38 นะครับ ขอบคุณมากครับน้องสายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ได้เวลานะฮะ นั่นคือทำไม Mercedes-Benz ประเทศไทยถึงได้ประกาศศักยภาพ ความยิ่งใหญ่เทคโนโลยี ในการที่จะขึ้นรายการผลิตของเจ้า EQS ตัวนี้ในประเทศไทยปีหน้า ได้แน่นอนนะครับว่าแฟนๆ Mercedes-Benz ก็คงไม่พลาดนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ระบบการพัฒนารถยนต์ไปถึงขั้นที่เรานึกไม่ถึงเกินกว่าจะเชื่อ และที่สำคัญมันกำลังจะจับต้องได้ในอนาคต ได้เวลาผมดูรุ่นอื่นแล้วนะครับแล้วเจอกัน